อ่ะสวัสดีครับคุณผู้ชม
ขวามือมีโตอะ
โป่งโป่งโป่ง
น้ำเฮานี่น้ำเฮาสองโต
โป่งโป่งยิงไม่โดนไหนวะ
ไปห้าเนี่ย
ปูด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  อ่าฮ่าฮ่ามันแลนมันละเดี๋ยวแลนไปซอยแล้วนี่แหละฮ่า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 
มีคนลาดคิวเฮาผู้ใด
เออเออเออฝ่าวมาลาดอีกแหม่ ฝ่าวมาลาดคิวอีกแหม่
ดาเมจหกร้อยคุณนะโอ้
ดาเมจหกร้อย
เอาอีหานั้นถือหัวสองเทือแล้วมันบ่แตกร้อยสิบร้อยสิบเลือดมันมีเท่าใดวะ สองร้อยสามมันบ่แตก
ใส่สกิลอันนั้นโตแล้วก็นั่นแหละฮุบลาด
เออร้อยร้อยสามสิบมั้งมันใส่สกิลอันนั้นมา สองร้อยสามสิบ เขาเคยใส่เด้
มันมาแตกแล้วเอดับเบิลยู
แต่มันขาด ตอนนั้น
ยิงก็บ่แตก
ตายแล้วเขาพันยาแล้วเลือดไป
ต้องยิงอีกรอบหนึ่ง
บ่ค่ะ ซอยได้ครั้งเดียวฮะมัน
เปิดจุดแล้ว เลียนเหลือประมาณเครื่องหนึ่งอะตัวเปิดจุดแต่ละตัวนะ อุ้ยเดี๋ยวไปซอยเดี๋ยวไปซอยแป๊บนึง ใครบอกให้มึงแปลงเป็นยูพุ่มต่อหน้ากู
อุ้ยบักเวนตัวนึงอยู่นี่เธอ ตัวเดียวอยู่ซบเฮา
ขอพันยาขอพันยาก่อนขอพันยาแล้วก็ซุปหมู
หาเอ้ยปิดละ ซุบแล้วก็พันยาเลย ซ้ำหมูเออเว้ยซ้ำศพ
แฮ่แฮ่แฮ่แปลงเป็นลิงก็ไม่รอดหรอกโอ้มันอยู่ตรงนี้ตัวนี้ไหม
ไปโดดเขาน้ำมูเลยเธอ
เดี๋ยวขออนุญาตพันยาแป๊บหนึ่ง
ให้มันซ้ำให้มันซ้ำ ให้หมูยิงซอยหมูคนนั้นไปใส่
อืม
โอ้
อืมอืมอืม
โอ้ มันจะเก็บสี่
มันก็เก็บซีดอก
เบิ่งมาทางนี้มันมาทางซ้ายสิบหายตายเบิดได้วะนะ
ฮะ
เธออ้อมเลยทางนั้นอ้อมเลยอ้อมเลย โดดใช่มัน
ไอ้
แข่งมันเจ็บนักอะ หาไปส่ง สงสัยมันเบิด
อย่างหน่อยก็มีซ่องกลอยู่วะ แมปเจ็ด โอ้โหถ้าถ่ายรูปเดี๋ยวนี้มันถ่ายไม่ติดแรงแดงเว้ยเลยไม่ได้เอามาใช้
ฉันเป็นเด็กน้อยฉันหัดเล่นเกม
อืม
มีตัวอยู่นำเฮาตัวหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยคบไกลให้
ที่ห้าก็บ่เรียนมาปะ
มันย่านมันย่าน
อ้อมหลังนะ
เข้าตึงเข้าตึงเข้าตึงคักโพด
ประมาณนั้น มีเสียงกระโดดอ่ะ
เฮ้อว่าแล้วมันอยู่ข้างหลัง
โว้ย
อ้าฮ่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 าเฮ้ย
เธอ หลัง หน้าหลังเลยเธอ เป็นผู้ไม่เป็นผู้ไม่
<laughs> ใครบอกให้มึงแปลนย่อพุ่ม
พันยาพันยา
แปลนไปย่อพุ่มต่อหน้ากูได้ไงกันเป็นลูกศิษย์ใคร ดูไว้
แม่งมันเล่นออมไปหามัน ไปซอยหมูเลย
อ๋อซอยหมูตรงนู้น
ไปเทิงเทิงเทิงยิงมันเถอะ ยิงมันเธอเห็นหยัง
ข้าง ข้างเทิงบ่
เออบ่เห็นมันสิ เออสวยหมูมันอยู่เทิงเหรอคืออยู่ลุม
ศพหมูก่อน
ไอ้ว่าฟ้าบ่ฮู้มีตัวบ่
นี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวตัวมัน
เดี๋ยว
ฮิฮิ ย่อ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 
ยิงปืนอย่างดีวะ
ให้ซ่องกลน่ะรั่วดี คล้ายๆวันลั่นเร็วเดี๋ยวนี้ขนาดว่ามีสกินปืนได้นี่นะ ผมขอแบบไอ้สี่ศูนย์ได้ไหมครับแบบเออแบบชื่นใจสักหน่อยนะครับคือแบบยังไงดีเนาะคือแบบแพ้มาหลายตา อยากแบบสี่ศูนย์แบบชื่นใจสักนิดหนึ่งนะ ถ้าเพี้ยนทำให้ได้นะ เอาแลนเข้าไปเลยบ่
อืมเฮ็ดโลด
พอหยุด
ไอ้วอลข้างหน้า
นั้นรักกับใครได้ไหมเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนตรงไหน อ๋อไอ้วอไซตามะอยู่ตรงนู้น
บ่รู้ว่ามันอยู่ตรงใดนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว รีก่อนรีก่อน เห็นตัวมันค่อยหลอย
อันนี้บ่ได้ ปวดตามคอสิ หนาวก็หนาว
เอาเริ่มหนาวอีกแล้วบ่ แสดงว่าอยู่ลาวนี่หนาวคักเต็นอันนี้ยังอันนี้เลยนี่ประมาณจักห้าโมงแลงนะค่อยเริ่มจะมีไออาการหนาวมา ดูนะครับว่า
มีตัวอย่างกับจานจาน
เพียดทั
จานวีปะ หรือจานวี
แล้ว เอาวะเอาวะ
เธอบ่พูด
เอามันชุบกันได้ เจ็บนักๆ เอา What
ที่ห้านี่หัวแตกนะฮะ
โอ้โห สี่ศูนย์อิหลีวะ โอ้โห สี่ศูนย์จริงๆครับคุณผู้ชม อืม นะ
เธอเห็นหยังเธออัดอัดคลิปดิ
ฮะ เฮ้ย ไม่ได้ลอยอัดคลิปสักกันหน่อย